ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube แล้วก็พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะเมื่อนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทสนุกค่ะเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องกับ แคทก็อยู่ที่ร้านสนุกค่ะเช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้นะคะลูกค้ามีรถสวยๆมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นเจ้า Toyota REVO สองจุด สี่ จี นะคะลูกค้าเป็นเจ้า REVO ROCCO นะคะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถสี่ประตูไว้ใช้งานเนาะแวะชมกันก่อนได้นะคะลูกค้าเนาะกระจังสิได้ตัดสินใจนะคะลูกค้า อ่ะรถสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าเนาะราคาตั้งขายเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าได้สี่ประตูสีดำสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะหนาเท่ๆหล่อๆเลยนะคะเจ้าตัวนี้นะคะได้เป็นรถปีสิบเก้านะคะลูกค้าได้เป็นเกียร์แมนนวลไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะลูกค้า อ่ะแจ้งโปรโมชั่นกันก่อนนะคะ โปรโมชั่นนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะ อ่ะขับฟรีไปอีกค่ะลูกค้าเก้าสิบวันนะคะไปผ่อนอีกที่ปีหกเจ็ดนะคะเซฟเงินเซฟทองเมื่อบ้านเมื่อซองนะคะลูกค้าได้รถสวยๆแบบนี้กลับปีใหม่เนาะกลับไปหาครอบครัวนะคะลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะโทรเข้ามาสอบถามเซลแคทได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้าหรือว่าแวะเวียนเข้ามาเมืองรถได้เลยนะคะที่ร้านสนุกค้าร่มเกล้าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าถนนหลักร่มเกล้านะคะลูกค้าอยู่จังหวัดกทมนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงเลยเด้อมีพี่ๆไฟแนนซ์และเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วนะคะด้านหน้าเจ้า REVO ROCCO นะคะไปเมืองเนาะ ด้านหน้าสวยค่ะลูกค้าเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะสีดำสีดุๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาเมืองค่ะไฟนะคะสภาพสวยนะคะลูกค้าไฟโปรเจคเตอร์ไฟบ่แตกบ่หักนะคะเบา นี่เลยเบาไฟตัดหมอกสภาพสวยนะคะลูกค้าส่องลมนะคะบ่แตกบ่หักค่ะกระจังหน้าสภาพสวยเลยนะคะ โลโก้เป็นโครเมียมค่ะลูกค้าสภาพสวยเลยกระจังหน้าเท่หล่อเลยนะคะเจ้าตัวนี้ มึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องไฟนะคะสะอาดสะอาดเลยนะคะไฟบ่แตกบ่หักสภาพสวยๆนะ เป่าไฟตัดหมอกค่ะลูกค้า สวยจัดเลยค่ะมึงเลยสีดำสีฉ่ำๆสีเงาเงางามๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาเมือง อย่างค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม็กนะคะลูกค้าอย่างนะคะสวยจัดเลยค่ะแม็กบ่แตกบ่หักค่ะแม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะสวยๆได้เป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะลูกค้าได้เป็นแม็กขอบสิบแปด ยางนะคะพ่อแม่พี่น้องได้เป็นยางปีเดียวกันกับโตรถนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ซุ้มล้อนะคะลูกค้าซุ้มล้อเดิมๆนะคะลูกค้าโตโชคนะคะเดิมๆหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะลูกค้าบันไดข้างค่ะสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะแน่นๆหนาๆเลยนะคะ บอสเป็นโลโก้ไฮลักนะคะไฮรักรีโวนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างนะคะลูกค้าสภาพสวย โทนสีดำนะคะ สวยๆเลย มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ คิ้วกันสาดครบๆสวยนะคะ เบ้าซับประตูสีดำค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีที่รองลงรองเล็บพร้อมเนาะ นี่สภาพสวยจัดเลยนะคะ กระจกนะคะพ่อแม่พี่น้อง กระจกเดิมแท้แน่นอนนะคะ มีสติกเกอร์ตาปั๊มโตโยตงโตโยต้าเนาะ ภายในค่ะลูกค้าได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ภายในสภาพสวยๆเลยนะคะ อ่าเบาะหนังค่ะลูกค้าสภาพสวยเบาะบ่ขาดการเย็บตะเข็บเส้นด้ายบ่มีขาดเลยนะคะเบาะบ่ช้ำเป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้าค่ะ เลื่อนไปค่ะ ถอยหลังค่ะ งัดขึ้นงัดลงค่ะ นี่ นี่บรรเทาความเมื่อยล้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เลยนะคะ นี่ ปรับได้นะคะ ลูกค้าได้เบาะสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่สวยจัดเลยค่ะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เบาะคนนั่งข้างๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเบาะสวยเลยนะคะเบาะสวยๆเกสามารถเปิดได้ค่ะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้นะคะกุญแจเจ้า REVO ROCCO เป็นแบบตกไข่นะคะ นี่ เสียบตรงนี้ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยนะคะ มีอย่างแน่เนาะมีรับสายวางสายค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยนะคะ ลดเสียงเพิ่มเสียงพวงมาลัยนะคะ เดิมๆนะคะ ลูกค้าเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวสิสตาร์ทรถให้ฟังเนาะ อ่า เหยียบบิดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ของเครื่องเจ้า REVO ROCCO นะคะ เงียบกริบเลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ สภาพสวยนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ มีโลโก้โตโยต้านะคะพ่อแม่พี่น้องโลโก้โตโยต้าพวงมาลัยบ่ช้ำนะคะ ลูกค้าบ่ถลอกเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยสวยจัดเลยนะคะ ลูกค้า ที่สำคัญนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ ไมล์อยู่ที่เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบกิโลค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะบ่มีการก่อไมล์เคลียร์ไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะหนาเรือนไมล์สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ รถทุกคันนะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ รถสวยๆค่ะ คอนโซลด้านบนนะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ช้ำนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้านี่เลยนะคะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม รับสายได้นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะพ่อแม่พี่น้องได้เป็นแอร์ออโต้เนาะ ได้เป็นเกียร์ manual หก speed นะคะ หัวเกียร์สวยๆแบบนี้ค่ะ มี นี่บว่าสิเป็นตัวหนังหุ้มเกียร์นะคะลูกค้าบ่ขาดนะคะ หัวเกียร์สวยจัดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่สภาพสวยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้า นี่มีแนววางแก้วนงแก้วน้ำนะคะลูกค้า สภาพสวยจัดเลยค่ะ เดี๋ยวมาเมืองค่ะพ่อแม่พี่น้องที่บังแดดนะคะโทนสีดำนะคะพ่อแม่พี่น้อง ที่บังแดดสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าเกะด้านบนสามารถเปิดได้นะคะ ไฟเปิดได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ที่บังแดดนะคะ เพดานนะคะลูกค้าโทนสีดำนะคะ สะอาดสะอาดเลยนะคะ ภายในสวยจัดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ อ่า เดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้าบ่ว่าจะเป็นแผงประตูนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าเนาะ สภาพสวยจัดเลยนะคะ นี่แผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยนะคะ อ่ะ ขออนุญาตลงสักครู่นะคะลูกค้าเดี๋ยวมาเมืองหัวน็อตแผงประตูค่ะลูกค้าหัวน็อตแผงประตูสภาพสวยๆนะคะ โครงสร้างนะคะลูกค้าโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ หัวน็อตสภาพ สวยนะคะบ่มีการแกะการค้ารถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะการันตีวารันตีเลยนะคะ เดี๋ยวมาเมืองด้านหลังค่ะลูกค้าด้านหลังนะคะเบาะสภาพสวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นเบาะหนังสภาพสวยสมบูรณ์แบบ เบาะบ่ขาดนะคะลูกค้าบ่ช้ำเลยค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารสะอาดสะอาดนะคะ ที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องมีแอร์หลังพร้อมนะคะ ลูกค้าได้เบาะสวยแล้วบ่พอนะคะ ได้แอร์หลังค่ะ นี่เลยนะคะ ที่พักแขนวางแขนนะคะ ลูกค้ามีที่วางแก้วน้ำให้นำนะคะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้ค่ะ มึงเลยค่ะแผงประตูสีดำสีฉ่ำๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องสีดำสีฉ่ำๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะสภาพสวยนะคะ สติกเกอร์นะคะล็อกโคดนะคะ ทุกอย่างออปชั่นครบหมดเลยนะคะ กล่องทงกล่องถอยนะคะ อ่ะ มึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ด้านหลังสีดำสีฉ่ำๆแบบนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องมึงค่ะไฟนะคะ ไฟถ่ายสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักโลโก้นะคะไฮรักรีโวนะคะ เป็นโครเมียมนะคะลูกค้ากล่องถอยนะคะกันส้นนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะมึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสวยจัดเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ลูกค้ามึงไลเนอร์กันก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะไรเนอร์สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ไลเนอร์นะคะ ดำเงาสวยจัดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่มาเมืองค่ะพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะการันตีวารันตีนะคะ รถทุกคันนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องได้รถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ออกรถทางร้านนะคะ ได้รถสวยคุณภาพเกรดเอเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวมาเมืองล้อด้านหลังค่ะลูกค้า ล้อด้านหลังนะคะลูกค้าทุกซีล้อนะคะ สวยค่ะลูกค้ามามึงได้เลยเด้อ มึงเลยค่ะลูกค้าว่าสิเป็นซุ้มล้อตุกคัสซี่นะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ ลูกค้าอยากมามึงรถนะคะ หรือว่ามาลองขับรถนะมาได้เลยนะคะ ติดต่อกับเซลแคทเข้ามาได้เลยนะคะ แผงประตูค่ะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน เบาะสภาพสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบาะหนังสวยจัดเลยนะคะ สภาพ มึงเลยค่ะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงนะคะ เจ้าคันนี้นะคะ โทนสีดำสีเงาเงาๆฉ่ำๆเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ แผงประตูค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบภายในนะคะ กว้างขวางค่ะพ่อแม่พี่น้องเบาะปรับไฟฟ้านะคะเบาะปรับไฟฟ้าอ่าสำหรับคน ขับเนาะ คนนั่งข้างๆบ่แม่นเบาะปรับไฟฟ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าเข้าใจผิดเนาะเบาะค่ะสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้โครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าอยากเข้ามาสอบถามกัน แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงเลยนะคะพี่ๆเนาะมีพี่ๆ marketing ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ก่อนสิไปเซ็นเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะโอนจองล็อกรถนะคะ เดี๋ยวแคทสิเปิด พี โอ ต่างๆ ให้พี่ๆไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่าลืมนะคะ ทางร้านสนุกค้านะคะ เพิ่นรับจองออนไลน์นะคะล็อกรถกันเข้ามาได้นะคะลูกค้าเนาะหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเซลแคทกันก่อนได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ มีรถ สไลด์นะคะ บริการส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะ ต่อไปนะคะพ่อแม่พี่น้องเขาก็เป็นเมืองของเครื่องเจ้า Rocco กันหน้าไปเลยจ้า ค่ะพ่อแม่พี่น้องเขาก็มาเมืองของเครื่องเจ้า REVO Rocco กันนะคะ ก่อนเมืองของเครื่องนะคะ ลูกค้าเนาะเขากลับมาเมืองมุมกว้างๆกันนะคะลูกค้าอ่ะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเจ้า Toyota Revo สอง จุด สี่ จี นะคะ เป็นเจ้า Revo Rocco นะคะพ่อแม่พี่น้องได้เป็นรถปี สิบเก้า นะคะชมหน้าปี สิบเก้า เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเท่ๆรอๆเลยนะคะ ไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้ารถสวยจัดเลยนะคะ เข้าไปเมืองของเครื่องนะคะบัดนี้เนาะสภาพสวยเลยค่ะ ลูกค้าของเครื่องนะคะฝาครอบเครื่องเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าฝาครอบเครื่องดำๆฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะฝาครอบเครื่องบ่แตกบ่หักของเครื่องนะคะ เนี่ยเลยค่ะ สะอาดสะอาดนะคะ ลูกค้าบ่มีคราบเยิ้มน้ำมันนะคะ หัวน็อตบ่มีกันแกะกันขายนะคะ รถนะคะบ่มีส้นหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ การันตีวารันตีเลยนะคะโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมๆจากโรงงาน นี่เลยค่ะคานหน้าบ่คดบ่หักบ่งอนะคะบ่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องถ่ายเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะลูกค้าระบบสายไฟต่างๆท่อต่างๆนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบครบๆแบบนี้เลยนะคะ สายไฟนะคะลูกค้าบ่มีขาดบ่มีรั่วบ่มีซึมนะคะลูกค้าเนาะ สภาพของเครื่องสะอาดสะอาดแบบนี้ค่ะตัวเพจนะคะตัวเพจรถเนาะสภาพสวยนะคะลูกค้าแสดงเลขเครื่องเลขถังสติกเกอร์มออกกอทุกอย่างครบนะคะ แบตเตอรี่สภาพสวยสมบูรณ์แบบลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะไม่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวแค่ดูแลในส่วนของเหลวต่างๆ ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ต่อมาเลยค่ะลูกค้าหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ สวยๆเลยฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะลูกค้าจุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะกลุ่มสวยๆสติกเกอร์เดิมๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าฝากระโปรงเดิมมึงจังไหนเนาะนี่เลยค่ะตาปงตาปั๊มของโตโยต้านะคะลูกค้า นี่ สภาพสวยหัวน็อตสวยๆค่ะ แผ่นกันความร้อนนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานลูกค้าออกรถไปแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ แค่ดูแลส่วนของเหลวให้พ่อแม่พี่น้องอีกนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะรถสวยๆแบบนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า หรือว่าแวะเวียนเข้ามาเมืองรถกันได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค่าร่มเกล้าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าถนนหลักร่มเกล้านะคะฮอดก่อนมหาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดกทมลูกค้าท่านใดนะคะ มาบ่ถูกเนาะเดี๋ยวแค่แชร์ location นะคะ หรือว่าบอกรายละเอียดการเดินทางให้พ่อแม่พี่น้องเองนะคะ สำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากเมืองรถเนาะพ่อแม่พี่น้องวิดีโอคอลเมืองรถกับเซลแคทได้เลยนะคะลูกค้ายินดีพาทัวร์เมืองรถนะคะลูกค้าเนาะสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็บ่ต้องห่วงนะคะ มีพี่ๆไฟแนนซ์และเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านหน้าซองนะคะ มีนะคะ บริการส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องอีกนะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะลูกค้าสะดวกสบาย นอนถ่าอยู่บ้านนะคะนั่งถ่าอยู่บ้านถ่ารับรถสวยๆได้เลยนะคะลูกค้าเนาะ เอกสารบ่ยุ่งยากนะคะลูกค้าออกง่ายออกได้นะคะลูกค้าอนุมัติไวทันใจนะคะรถสวยปีใหม่ไม่หน่อยนะคะ คุณภาพเกรดเอแน่นอนรถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันนะคะลูกค้าเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจ ก็อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามเด้อค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะมื้อนี้นะคะ ถ้าเซลแคทว่าผิดประการใดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เซลแคทเด้อเวลามีรถสวยๆเข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องกะสั่งสิบ่ได้พลาดกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะลูกค้าอย่าลืมโทรมาเด้อมื้อนี้กะ ต้องขอลาตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า